สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถมาให้เลือกมากมายเป็นขบวนกันเลยแม่นะคะ ในส่วนของรถเก๋งซีดานสุดหรูนะคะแม่ ในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะคะ มีให้เลือกมากมายหลายสีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทานะคะ หรือว่าจะเป็นสีดำสี Grey Metallic นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วครบสีเลยแม่นะคะ ราคาเริ่มต้น 379,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่ละคันกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะแม่นะ บอกได้เลยว่าเป็นรถเก๋งนะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ 1.6 ตัว G นะคะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะคะ ว่าจะมีรุ่นไหนปีไหนกันบ้างนะคะแม่นะ ในส่วนของคันนี้ค่ะเป็นปี 2016 นะคะ เป็นสีขาวนะคะโฉมหน้าปี 2016 เลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใครที่ กำลังมองหานะคะ อยากได้ผ่อนแบบเริ่มต้น 6,000 กว่าๆนะคะ ต้องจัดเลยนะคะ ผ่อนแค่ 6,000 กว่าๆแต่ว่าได้รถเก๋งซีดานนะคะ ขนาดกลางไปใช้งานนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครที่กำลังตามหานะคะ รถเก๋งไปวิ่งวิ่งงานนะคะ ในส่วนของวิ่ง Grab หรือว่าวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวนะคะ อัลติสก็เป็นรถที่ตอบโจทย์อีกคันหนึ่งเลยนะคะบอกเพราะเป็นรถที่วิ่งได้เยอะมากนะพี่นะ ขับได้เป็นล้านล้านโลเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้ค่ะ คันที่ 2 นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ ราคา 389,000 บาทนะคะ เป็นตัว 1.6 เช่นกันนะคะ ใครอยากจะได้นะคะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของสีดำคันนี้นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะพี่นะ 439,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณ 7,000 กว่าบาทจ้า ถัดปีใหม่ขึ้นมานะคะสำหรับสีดำคันนี้ก็จะเป็นปี 2021 นะคะ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเช่นกันนะคะ ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้โฉมหน้าใหม่ป้ายแดงปัจจุบันเลยค่ะแม่นะคะ เจอกันที่ตัวไฮไลท์เลยนะคะ ในส่วนของสีเทาเขียวนะคะ หรือว่าจะเป็นสี Grey Metallic นะคะ เป็นปี 2020 เลยคันนี้นะคะ สวยงามเลยนะคะ บอกเลยว่ามาในโฉมหน้าที่ใหม่นะคะ ใครที่ชอบสีนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะพี่สีใหม่มากนะคะ ถัดมาอีกค่ะ สำหรับคันนี้เป็นปี 2019 นะคะ ในส่วนของอัลติสนะคะ เครื่องยนต์ 1.6G นะคะโฉมหน้าปี 2021 สวยๆเลยค่ะแม่นะคะคันนี้เนาะอ๋อ2000 ปี 19 นะคะสำหรับสีเทาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ปี 2020 ค่ะแม่ ใครชื่นชอบสีไหนป้ายทะเบียนอะไรนะคะ สามารถ inbox หาน้องเฟิร์นมาได้เลยนะคะ สามารถโทรมาได้เลยสอบถามพูดคุยได้เลยนะคะ คันนี้ 569,000 บาทนะคะ ปี 20 นะคะ ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.6 เช่นกันจ้า ถัดมานะคะ ถัดมาแบบยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นปี 2021 ค่ะ 559,000 บาทนะคะ ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะถัดมาค่ะ ถัดมาอีกค่ะพี่นะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกหลายคันมากๆนะคะ ลูกค้าคะเลือกกันได้แบบจุใจมากๆนะคะสำหรับอัลติสนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกนะคะ วันนี้พามาให้ดูแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ ของเรามีให้เลือกเป็น 40-50 คันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะคันสุดท้ายที่น้องเฟิร์นจะให้ดูในวันนี้นะคะ เป็นปี 2021 นะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ 549,000 บาทนะคะ ราคา บอกเลยว่าย่อมเยาที่สุดนะคะพี่นะ ถูกกว่าป้ายแดงออกห้างป้ายแดงเกือบล้านนะพี่นะ แต่ว่าซื้อของเรานะคะ ถูกไปลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ เอาเป็นว่านะคะทั้งหมดนี้นะคะ ใครอยากได้สีไหนนะคะ ถูกโฉลกป้ายทะเบียนอะไรนะพี่นะ โทรหาน้องเฟิร์นได้เลยที่เบอร์ 0834302688 นะคะ ใครที่สนใจคันไหนสีไหนป้ายทะเบียนไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อมาสอบถามได้เลยนะคะ มัวแต่จองนะคะ ระวังรถติดจองนะคะ ใครอยากได้สีไหนนะคะ คันไหนก็อย่าลืมติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ